สำหรับใครสนใจเติมเกม FC Mobile ราคาถูกปลอดภัย 100%เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม 24 ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลย จัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Chatba นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับมาลุยกันที่ต่อเวลาพิเศษเหมือนเดิมฮะนะสายฟรีของเราต้องมาลุยกันต่อนะครับอีกนิดเดียวเราจะได้ขึ้น108ขึ้นแล้ว <laughs> คนอื่นเขาไป110 111แล้วนะ เราเอาแค่108ก่อนตอนนี้นะเปิดของฟรีไปก่อนเดี๋ยวเราจะเปิดไอ้ 4,000 ใช่ไหม 4,000 4,000 นะครับผมรู้สึกว่าแพ็คนั้น work ที่สุดนะไอ้ 20,000 ก็ดูไม่ค่อย work นะครับอย่างน้อยขายได้ด้วยนะ ไอ้แพ็คเนี้ยนะ 4,000 3 ชุดนะ อันนี้ก็มีโอกาสได้ตัวขายได้นะครับ 20,000 นะก็เหมือนเดิมแต่ 40,000 นี้ก็เน้นใช้งานอย่างเดียวนะครับอ่ะเราชอบอันนี้แหละนะครับง่ายๆไม่ต้องสะสมนานนะครับกดใช่ไปเลยฮะ ได้ตัวหลักร้อย OVR ขึ้นก็โอเคอ่ะ เนี่ยแต่ถ้าได้แบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> มาหน่อยดิมาหน่อยโอ้โหพิสูจน์ให้เขาหน่อยว่ามันของดีจริงมาครับท่านผู้ชม ครั้งที่สองครั้งที่สองไป OVR 100ขึ้นก็คุ้มอะ OVR 100ขึ้นไป โอ้โหมาแต่96อะ เอาเยอะไว้ก่อนเอาเยอะไว้ก่อน สุดท้ายแล้วฮะ เฮ้ยเอาจริงดิไม่เอาให้ผมเหรอ100มา ขอ100เนี่ยไม่ขอ107ก็ดีแค่ไหนแล้วเนี่ยมาหน่อยเฮ้ย มาหน่อยเฮ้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 ย โอ้โหหนักเลยรอบนี้บอกได้เลยว่าหนักจริง หนักจริงเลยนะผู้ชมโอ้โหของจริงว่ะ ไม่ยอมมาให้ผมเลยอ่ะโอ้โหของจริงอ่ะ ของจริงเกิน ผมคิดว่าไปเปิด 40,000 ดีกว่าดูทรงละ <laughs> โอ้โหประมาณนี้ฮะสำหรับ 2,000 4,000เลย อย่างจุกนะอย่างจุกเหมือนกันนะ รอบนี้แบบไม่ได้อะไรเลยนะฮะ เกินไป ผมว่า 20,000 ก็น่าจะ work กว่าดูทรงแล้วนะครับก็แล้วแต่ดวงฮะแล้วแต่รอบนะครับบางรอบก็โอเคได้ดี บางรอบก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าใครแบบ อยากจะสะสมเงินไปเรื่อยๆก็ผมว่าอันนี้ก็โอเคมันได้เงินแน่ๆแต่ถ้า 20,000 บางทีก็ไม่ได้ตัวขายได้นะครับ อันนี้ก็ลองไปดูแล้วก็มาแลกตรงเหรียญได้เลยนะครับ96อ่ะ เราไม่ต้องไปขายนะเรามาขายตรงนี้ได้ไม่ต้องหักภาษีด้วย นะครับสบายๆเนี่ยเดี๋ยวกดไปได้เลยนะไม่ต้องรอขายด้วย แต่ว่าก็โอเคนะไม่แย่นะ ผมว่าไม่แย่นะแล้วก็มี95มั้งตัวหนึ่ง เนี่ยก็ขายไปเลยฮะไม่ต้องเน้น นี่ประมาณนี้น่าจะหมดละนะครับก็ประมาณนี้ฮะขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายบาย